อันนี้ปลา ปลาเจียนเนาะปลาเจียน อันนี้ก็ปลาทู ปลาทู จะเรียกว่าปลาทูซาเตียหรือว่ามีสับปะรดอยู่ข้างล่าง สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อลูกหาข้าวเช้ากินฮะ โดสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ว่าจะพาพี่โดโด้ไปร้านข้าวแกงคุณ หน่อย
คุณหน่อย
เพราะว่า ได้แต่ไปถ่ายคนเดียวนะ ไม่เคยพาโดโด้ไป เดี๋ยววันนี้จะ ไปนั่งทานไปนั่งทานกันที่นู่นดูว่าพี่โดโด้ชอบทานอะไรของร้านนี้ แต่ว่าเคยชี้แจงวิธีมาหลายครั้งละ วันนี้เดี๋ยวจะติดกล้องพาไป แต่ว่าผมมาจากถนนอิสรภาพด้านหลังผมเนี่ยที่รถวิ่งวิ่งมาเนี่ย เป็นถนนอิสรภาพฮะซอยเนี้ยเรียกว่าเขาก็เรียกว่า
ห้องน้ำไหม
ซอยวัดดง นะเดี๋ยวเราเพราะว่ามันเป็นวันเวนะมอเตอร์ไซค์นี่ย้อนสอนที่วิ่งมาเนี่ยจริงๆแล้ววันเวต้องไปทางนี้อย่างเดียว แล้วก็ไปทะลุถนนจรัญแล้วก็ ขับไปนิดนึงวกเข้าซอยวัดอำอ่าเดี๋ยวพาไปครับ ไปครับเพื่อนๆ ไปพร้อมกัน ที่ขับอยู่นี่คือ คุณดำนะ คุณดำเอาคุณดำมา เพราะว่าวันนี้ เดี๋ยวตอนเย็นมีโปรแกรมต้องไป เรื่องเปิดตลาดย้อนยุคของทางเขตฮะ
ตลาดรอย้อนยุค
ก็อาจจะมีความสับสนวุ่นวายเรื่องที่จงที่จอด อาจจะต้องไปจอดทิ้งไว้อะไรไว้ก็ เอาขาลุยพี่ดำ ออกงาน แล้วมันก็เป็นจุดใกล้ๆนะ ถ้าเพื่อนๆก็ติดตามชมคลิปได้ ตลาดย้อนยุคกระตุ้นเศรษฐกิจของทางเขต ก็ให้ ในนามสภาวัฒนธรรมในนามชมรมคนรักบางกอกใหญ่เนี่ยช่วย ประสานงานช่วยประชาสัมพันธ์ ก็จะมีตั้งแต่วันนี้วันนี้วันที่ วันนี้นี่เดือน สิงหาคม นี่วันที่ยี่สิบสี่สิงหานะเป็นวันศุกร์เขาจะจัดทุก ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่ เนี่ยแหละ กลางกลางเดือนสิงหาไปจนถึงสิ้นเดือนตุลานะ สถานที่อยู่ที่ไหนก็บริเวณถนนคนเดิน วัดอรุณนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสนใจอยากจะไปเที่ยว ก็เดี๋ยวติดตามคลิปต่อต่อไปเดี๋ยวพาไป ดูบรรยากาศ แต่ว่าไม่ได้เป็นใหญ่โตอลังการงานสร้างอะไรนะฮะ เป็นที่เรียกว่า กรุงเทพมหานครก็ขอให้ทางเขต ช่วย หาพื้นที่ให้ชาวบ้านได้มี สถานที่ สร้างงานสร้างอาชีพขายของ กระตุ้นเศรษฐกิจในในชุมชนกัน เราทะลุถนนจรัญสนิทวงศ์แล้วนะครับ ก็จะต้องเลี้ยว ซ้าย จรัญเนี่ยจะเป็นจรัญยี่สิบแปดนะ จรัญยี่สิบแปดที่ออกมาเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเข้า จรัญ ยี่สิบสอง รถติดรถติด รถติดรถติด ยังเช้าอยู่ฮะประมาณ เจ็ดโมงกว่าๆใกล้ๆแปดโมง แถวนี้ของกินเยอะในร้านข้าวมันไก่ ที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้เนี่ยอันนี้ก็เคยมาถ่ายทำเนาะ ข้าวมันไก่แบบขายมานาน ดังในย่านชุมชน ชาวบ้านเรียกซอยนี้ว่าซอย วัดอัมพวา แต่ขาเข้าเนี่ย ถ้าเพื่อนๆจะปักหมุดมาก็จรัญยี่สิบสอง ร้านข้าวแกงคุณหน่อยเขาอยู่ใกล้ๆปากซอยเลยครับ อ๋อคน เยอะเลยหน้าร้านรถจอดเยอะ ถึงแล้วทางขวาเนี่ยฮะเพื่อนๆครับ เดี๋ยวจอดรถ จอดรถให้ดีๆก่อน พาโดโด้มาโรงเรียนเก่าโดโด้โดนี่โรงเรียนอะไร โรงเรียนสุภวรรณ โดดลง จอดรถเรียบร้อยโดมาโรงเรียนเก่าจำได้ไหม
ใช่ไหมใช่ครับ
จำได้ครับโรงเรียนสุภวรรณเนี่ยโรงเรียนนี้พี่โดเคยเคยเรียนตั้งแต่ ชั้นประถมในระดับชั้นประถม เมื่อก่อนผมก็มาจอดรถอยู่ตรงนี้ประจำฮะพามาเดิน เรามาถึง ร้าน ข้าวแกงคุณหน่อยแล้ว
แกง
แต่วันนี้เราจะเข้าไปกินในร้านเนาะพาพี่โดโด้มาด้วย
คุณหน่อย เป็นคุณหน่อย
โดดูก่อนหวัดดีครับโดหวัดดีครับก่อน วันนี้พาเจ้าของช่องมาด้วยฮะ
ครับ
<laughs> หวัดดีครับ วันนี้พาเจ้าของช่องมาด้วย วันนี้จะมานั่งทานที่นี่ โดหวัดดีครับก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอโต๊ะว่างเดี๋ยวเดี๋ยวดูกับข้าวก่อนว่าพี่โดทานอะไรได้ โดโดกินอะไรดีวันนี้ อันนี้แกงส้มฮะพี่โดทานไหม คุณคุณแม่ทำงานฮะ
ทันไหม
<laughs> อ่ามีไข่พะโล้ อ่านี่เขียวหวาน เอ๊ะเรามีขนมจีนไหม
ไหม
เรามีขนมจีนด้วยเออ โดกินขนมจีนแกงเขียวหวานไหม
เข้าดอกไม้
อ่าอันนี้เป็นแกงคั่วอันนี้แกงคั่วหน่อไม้ดอง
คุณหน่อย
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 อืม
จุดชื่อหนม
เดี๋ยวถึงโดโดไม่มาแต่เขาแต่เขาก็ดูคลิปตัวเอง <laughs> คุณหน่อย
ชื่อหนม ชื่อหนม
นี่เดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเรารอโต๊ะว่างนะเรานั่งทานข้างใน นี่นี่แกงเลียงฮะ อันนี้ปลา ปลาเจียนเนาะปลาเจียน อันนี้ก็ปลาทู ปลาทู จะเรียกว่าปลาทูซาเตียหรือว่ามีสับปะรดอยู่ข้างล่างอ่ะ โอ้ยลาบหมดแล้วอะลาบหมดแล้ว <laughs> ชอบไหมบอกดิชอบไหม
ขอบคุณครับ
ชอบครับ <laughs> พามาเยี่ยมโรงเรียนเก่าด้วย
เจ้า
<laughs> เดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเรารอโต๊ะว่างเนาะอืม เรากินขนมจีนไหมขนมจีนแกงเขียวหวาน
อืม
แล้วก็ตรงนี้มี
ครับอืม
อืม อันนี้แกง แกงมัสมั่นโดกินแกงมัสมั่นไหม
ถึงมัดมัน
เอาไหม
ครับ
อ่าเดี๋ยวโดกินแกงมัสมั่นเนาะ แกงมัสมั่นนะ <laughs> ให้เขาเลือกก่อน เออเดี๋ยวรอเดี๋ยวเรารอเก้าอี้ว่างก่อนโต๊ะว่างก่อน
โตกว่าคุณพ่อแล้ว
<laughs> น่าจะปีเดียวกับลูกลูกพี่หน่อยเขาเรียนเขาเรียนเรียนปีเดียวกัน
สิบเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
สะเอ่อยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปีเกิดปีสามแปดนะฮะ
อ๋อสามแปดแล้วคะ
หมุนหมด
อืม
อืม
พี่พวกไก่เกยอะไรวันนี้ไม่เอาเหรอคะ
อ่า
เห็นไหมจังหวะคนแน่นหน้าร้านก็คนแน่นข้างในก็ ก็
อืม
นั่งทาน
อืม
โดเดี๋ยวเรากินโดกินมัสมั่นได้
ไปได้
กินมัสมั่น เนาะ
โอ้ทำไม
แล้วก็ เดี๋ยวไปดูกับข้าวข้างใน โดโดเนี่ยเนี่ยดูซิเนี่ยเพื่อนโดโด้ไหม เนี่ยฮะ ลูกลูกชายของ คุณหน่อยก็เรียนรุ่นเดียวกับน่าจะรุ่นเนี่ยไม่รุ่นเดียวกันก็รุ่นใกล้เคียงนะ นี่ฮะตรงนี้สายบัว พริกหยวก นี่ อย่างนี้เรียกว่าอะไรผัดเปรี้ยวหวานเหรอ ไม่น่าจะใช่ อะไรผัดพริก
ไอ้หกแปดพี่ทางนี้เปล่า วันนี้แต่อยู่โอ้โห
ปลาทูฮะน้ำพริกปลาทูอืม แล้วก็น้ำปลาดุกผัดเผ็ด ในน้ำ
เจ็ดศูนย์
ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับด้วยครับ นี่ของชอบพี่โด ชะอม ชะอมมาแล้วครับชะอมชุบไข่
แล้วก็อะไรคะ
เพื่อนๆอันนี้จะชิมแกงมัสมั่นสูตรร้านคุณหน่อยอ่าเดี๋ยวเสร็จแล้วไปซื้อหนม
ขนม
นี่ ลูกชิ้นปลากายเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย โดชอบไหม
นะครับ
อ่าเดี๋ยวทานเลย
ผม
โอ้มาจานใหญ่เลยของชอบพี่โดโด้
มีแสงครับร้อนร้อน
ร้อนๆด้วย ร้อนๆด้วยนี่ฮะ
ร้อน ร้อนร้อน
แล้วมีน้ำพริกด้วยนะ แต่ว่ากด
ข้าวด้วยไหม
ไม่ไม่ครับผมขอข้าวจานเปล่าครับ
โอเคค่ะ
อ่า ช่วงนี้เป็นช่วงงดแป้งฮะ
เหรอคะกะปิด้วยไหมกะปิ
<laughs> แล้ว ใส่น้ำปลาไหม
นะ
น้ำปลาไหม
อ่านี่ค่ะ
นี่ไง อ่าขอบพระคุณมากครับโอ้ยเยอะไป <laughs> ได้เดี๋ยวก็ไม่หมด
จะทานอะไรเดี๋ยวเอาน้ำแกงถ้วยไหมคะ
ครับ
ด้าน
แกงจืดหน่อไม้แล้วก็แกงจืดมะระ
โดเอาเอาแกงจืดหน่อไม้หรือแกงจืดมะระ
ไปกินมาละ
แกงจืดมะระครับ อืม มาทานกัน แล้วพ่อเอาน้ำปลาใส่ให้ไหม
อืม
อืม
ออกมานี่นะ มานี่
โรยน้ำปลา
อืม อืมอืม
โรยน้ำปลาโรยน้ำปลาโรยน้ำปลา นี่
มนแคน
โดทานเลย
ที่แบบน้ำพริกห้าสิบไปยัง
นี่ อร่อยใช่ไหมล่ะ อืม เห็นโดโดกินแล้วคือน้ำลายตาม เหลือเหลือท้องไว้กินแกงมัสมั่นบ้างนะ จะจะเบี้ยวไม่กินขนมจีนแล้วล่ะสิ เห็นเลือกแต่ปลากราย <laughs> อยู่ครับ
แม่ยังอยู่ไหม เป็นนะ
<laughs> ครับ แต่นี่เขาก็เรียนเรียนเรียนจบปวส
นั่นแหละ
แต่แต่ว่าก็ก็ได้เท่าเท่าเท่าที่ได้
ไอ้ส่วนมากเขาบำบัดด้วยอะไรด้วยด้วยม้าอ่ะ
ไม่ พี่เขาว่าขี่ม้า
น่ะ
แล้วไปขี่ม้า <laughs> ขออนุญาตนะฮะมีคุณพี่ในร่วมโต๊ะกันก็ถาม
พี่ยังไม่ถาม
ใจเก่งใจเก่ง
หนู
<laughs>
ใจเก่ง
ก็ว่าเหมือนกันหนูว่าเนี่ยเดินหัวขวิดเนี่ย
ก็มีที่ผมถ่ายอยู่นี่ก็คือผมทำช่องโดโดทำช่อง YouTube เกี่ยวกับเรื่องเนี้ยฮะ
น่ะ
ชื่อช่องช่องยู
ที่ เวลามีพ่อแม่อยู่แบบนั้น
ก็นี่ไงฮะเนี่ยคือสาเหตุ นี่แหละคือสาเหตุที่ทำช่องนี้ ขึ้นมาเพื่อให้คนเขารู้จัก
อยู่ในสังคม
อยู่ในสังคมได้ แล้วก็เขาจะได้รู้ว่าเป็นอะไรยังไงทำไมมีท่าทีแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดูมันปกติเลย
ใช่ ตอนตอนมานั่งทีแรกคุณพี่นึกว่าปกติใช่ไหมฮะก็เป็นเป็นช่อง YouTube ชื่อว่าช่องโดโด้พาเที่ยวฮะเนี่ยที่ผมถ่ายถ่ายอยู่เนี่ยฮะ <laughs> ก็จะเข้ามาดูกันว่า
พัฒนาการน้องดีขึ้นมากเลยสวยเลย
ครับขอบคุณมากครับเป็น เอฟ ซี เหรอครับ
ใช่ตามตามตั้งแต่ตลาดไอ้โพสามต้นอ่ะ
อ๋อดูอยู่ อ่า ขอบคุณมากครับวันนี้ตามมาทานร้านพี่หน่อย
อ๋อ
วันนี้ก็เลยพาเขามาที่นี่ขอบคุณครับพี่
แต่น้องพัฒนาขึ้นเยอะนะคะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วคุณแม่ไม่ได้มา
คุณแม่ก็ทำงาน
เหรอคะ
ก็แต่ว่า
ก็ดูดูอ้วนขึ้นด้วยเนาะดู
ใช่ขอบคุณครับ <laughs>
อืมตบพอร้อนก็เดิน
ก็ก็เนี่ยก็เนี่ยเลยเลยไม่ไม่ทานข้าว
อ๋อ
เพราะว่าลดน้ำหนัก
อ๋อ
<laughs>
แต่น้องตาโต
ขอบคุณมากครับอ่าขอบคุณมากโดโดสวัสดีครับก่อน
เนาะ ชอบชอบที่ไปทำที่ตลาดโพสามต้นอ่ะ
ใช่ครับ
ชอบชอบที่ไปตลาด
ร้านร้านเชฟทอง
ค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับทานข้าวให้อร่อยนะลูกเออ
เออสวัสดีครับ <laughs>
ชอบชอบแกงกะทิเหรอ
ชอบแกงเขียวหวาน
อืม
เขาชอบทานขนมขนมจีนแกงเขียวหวาน
อืม ค่ะโชคดีนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ โดราดน้ำอีกไหมเอาเอาราดน้ำไหม ราดน้ำ <laughs> ขอขอขอราดน้ำได้ไหมครับพี่พี่หน่อยพี่พี่นิด เอาเอาราดน้ำ ขานี้เหรอกินเผ็ดกับพ่อแม่อีก
เฮ้ยเดี๋ยวเหยียบขา
กินเผ็ดมากกว่าพ่อแม่อีกพี่โดอ่ะ <laughs> ขอบคุณครับ นี่ฮะน่าทานมากเลย ที่จริงอยากทานทั้งมะระทั้งอันนี้เลยให้พี่โดตัดสินใจ ว่าจะกินอะไรขอบคุณครับเดี๋ยวไปเองครับ นี่ฮะ ของโปรดพี่โดเลยขอบคุณครับ อ่ะ โดทาน อืม
มา
โดทาน ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ทักทายนะฮะแล้วก็มีพี่ผู้ชายก็ พอมาร่วมโต๊ะผมก็ ก็ต้องก็ต้องบอกให้ทราบ เดี๋ยวจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมบุคลิกเป็นแบบนี้ น้ำปลาไหม กินขนมจีนด้วยลูก แล้วพ่อจะไม่กินแป้งลูกก็จะไม่กินแป้งด้วย อืม นี่ก็ชะอม มาร้อนๆเลยครับ เดี๋ยวค่อยไปพาโดโด้ไปหวัดดีพี่หน่อยในครัวนะชะอมไหม ไม่เอา
อืม
จิ้มน้ำพริกครับ อืม ร้อนๆอ่ะ ชะอมข้างในใช้ชะอมแบบสดๆยังกรุบๆกรอบๆอยู่เลย
อืม
น้ำพริกรสชาติดีมาก อืม
อืม นะ
อร่อยมากชะอม
วรมุนแค่แก่น
แล้วชะอมขายดีนะเห็นหมดถาดแรกไปแล้ว กินมัสมั่นครับเพื่อนๆชิม
มุนแค่
แครอทแครอทหรือหรือหรือมันสีนี้ไม่รู้นะชิมก่อนเดี๋ยวบอก ผมใหญ่
อืมมุน
อืม มันครับ ไม่ไก่ แบ่งกับพี่โดโด้กันชิ้นหนึ่ง มัสมั่นนี่ หอมเครื่องแกงมากเลย เดี๋ยวนี้เขาเริ่มมีความคิดของตัวเองเมื่อก่อนให้อะไรก็ ก็ก็จะก็จะทานแต่ตอนนี้ฉันจะยังไม่ทาน
เดี๋ยวท้องเสีย
<laughs> เดี๋ยวท้องเสีย
เดี๋ยวท้องเสีย
ลูกกินอะไรท้องจะเสียเลย อืม
อืม
อืม แกงจืดด้วย อุ้ยร้อน นิ้วไปจิ้มจิ้มน้ำแกง
อืมอืม และอืมอืม
อืม
ไม่
น่าทานมาก แต่วันนี้ผมไม่ทานข้าวนะเพื่อนๆ
อุ่นให้ร้อนๆโอเค
อืมร้อนมากครับ
ค่ะค่ะค่ะเอาเอาอะไรเพิ่มเติมบอกนี้
ครับขอบคุณมากครับ ที่นี้คือน้องพี่หน่อย น้องกินนี้
ก็ก็อืม
กินนี้
อืม
ระวังร้อนระวังร้อน
อืม
แล้วโดโด้ก็จะเหลือมาละไว้ให้พ่อ
โบราณ
พอมี พอมีอะไรให้เลือกหลายๆอย่างนะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็จะพะวักพะวงแล้วก็ คือจริงๆอะผมก็แกล้ง เมื่อก่อนก็คิดว่าเฮ้ยไม่เอาเอามาให้ทีละอย่าง แล้วก็เขาจะได้ไม่พะวักพะวงแต่ว่าคิดอีกทีนึงเราเอาเป็นปกติดีกว่าให้เขาคิดวิเคราะห์จะได้มีการวิเคราะห์ว่า เขาเขาชอบอะไร ตอนนี้รู้สึกว่าเขาก็พิจารณาแล้วว่าเขาชอบมากที่สุดคือ แกงจืดมะระเขาก็ไปกินแกงจืดมะระ อืม อืมเพราะว่าเวลามาสั่งเนี่ย จะ เลือกแต่สิ่งเขาชอบนะฮะเวลาผมมาทาน ก็จะดูว่าเขาชอบอะไรแล้วเขากินอะไรได้ เขาน่าจะกินอะไร เพื่อนๆบอกว่า
อืม
ถ้าเห็นเขาก็พูดแต่บางทีเขา เขาบอกความต้องการแต่บางทีเขาบอกไม่ไม่ไม่ตรงกับความต้องการจริงของเขา
อืม นอนเล่น
ที่บอกว่าเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้แหละแต่พอเอามาจริงๆแล้วก็ก็ไม่ได้กิน
อืม
น้ำพริกอร่อยมากอ่ะ เพื่อนๆทุกวันศุกร์อ่ะ เขามีน้ำพริกกะปิปลาทูทอดนะ แนะนำว่าเพื่อนๆมาทานนะ ผมเคยซื้อไปไงแล้วผมไม่มีเวลา ซื้อผักซื้อน้ำพริกซื้อปลาทูไปแต่ว่า ไปทาน ซื้อไปตอนเช้านี่ไงแล้วไปทานตอนเย็นขอบคุณครับ มันไม่อร่อยเท่ากับมามามากินตอนนี้ไง กินตอนเนี้ยผักแบบมาสดๆน้ำพริกตำใหม่ๆพริกยังหอมๆอร่อยมาก
แล้ว น้ำเปล่า
แต่ก็คิดประเมินแล้วทีแรกครับว่า
อืม อืม
โดโด้อาจจะไม่กินนะมัสมั่น
นั่น
ทีนี้เดี๋ยวพ่อพาไปซื้ออะไรก็อยากกินอะไร
สวัสดีครับรองท้อง
กินกะหรี่ปั๊บ เจ้าในปั๊มเขาไม่ขายแล้วอะไปสองหนแล้วไม่เห็นเขาขาย
นี่
แสดงว่าจะอิ่มไง
แอปเปิ้ล
ไม่รู้เขาหมดยังนะเซเว่น
ไปซื้อผักซื้อขนมผมพาย พายไก่
อืมพ่อซื้อให้
เซเว่น พอซื้อให้
ก็เอามะระให้พ่อ มะระกินกับหมู
เฮ็ดปัญญา
มะระมาจิ้มน้ำพริก วันนี้ไม่ได้ไม่ได้มาบอกสูตรของ คุณหน่อยนะพาพี่โดมากินข้าว ให้เห็นบรรยากาศทานข้าวในร้าน
นี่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 
ข้าวแกงคุณหน่อย
บัตร นี่นี่ นานานา บางบัวทอง อยู่
เอาเลย ก็เอามะระมากิน อืม มะระจิ้มน้ำพริกอร่อย แทนผักต้มครับ เดี๋ยวจะเสียชื่อคนกินพริก อืม อืม สุดยอด
นี่นี่
เมื่อไหร่ไหมล่ะไม่อยากกินอะไร มะเขือทอดไหม
มะเขือทอดนะ
เนี่ยพอบอกอ่ะเดี๋ยวเขาก็เอาครับจะเอามาก็ไม่ไม่ทาน
กอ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 
เพราะนั้น ผู้ปกครองหรือพ่อแม่ก็
อืม
ก็ต้องเข้าใจนะก็ต้องสังเกต ว่าเอฟ
อืม
ซี ถามว่าจะยังไงจะดูจะอะไรยังไงเนี่ยมัน คือบุคคลออทิสติกไม่มีความแน่นอนเอาง่ายๆ
อื
เคยทานหรือก็ไม่ทาน
ม อืม
ลูกไม่ทานพ่อก็ทาน
มัน เปลี่ยนอืมอืม
ผมผมกินน้ำพริกให้หมดก่อนนะเมื่อกี้กินสลับกันเนี่ย
นี่นี่นี่อืม
พอกิน มัสมั่นปุ๊บมาสลับมากินน้ำพริก น้ำพริกเปรี้ยวจี๊ดเลย เพราะว่า ไปกินอันนู้นมันหวานมันหวานแล้วไงฮะ อืม เสียชื่อนักกินพริกหมด อืม สุดยอด ขอพ่อต้นน้ำแกง เห็นไหม ไหม
โอ้โห
รู้ได้ชิมยังเนี่ยมัสมั่นอร่อยนะ เมื่อก่อนคือ
รอรอ
ไม่ค่อยปฏิเสธนะไม่อยากกินอ่ะพอเรายื่นป้อนเข้าปากก็รับ เข้าปากแต่ว่าคาย
กอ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 
เออแต่อันนี้เขาก็ พัฒนาการดีขึ้นนะฮะ
อืม
รู้จักปรับปฏิเสธ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคือ ยื่นเข้าปากฉันก็ อ้าปากแต่เสร็จแล้วฉันก็บ้วนออก อืม
ไหม มา
หมด มัสมั่น นี่ถ้ากินข้าวนะหรือมีขนมปังนะ
อืม
พี่พี่นิดทำผมเสียสคริปต์ละ
ครับผม
ไปบอกพี่พี่พี่หน่อยก็เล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 ยเข้ามา ก็เลยใช่ครับก็เนี่ยฮะ พี่โดโด้ก็เลยวันวันนี้เลยชวนเขาบอกว่าไปเยี่ยมโรงเรียนเก่า แล้วก็ มาหา ป้าหน่อย เมื่อกี้ให้เขาดูรูปว่าใช่เพื่อนโดโด้หรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมครับ สงสัยจำกันไม่ได้หรอกเพราะตอนสมัยนั้นเด็กเด็กกันเยอะ ก็เลยเขาก็มาทานเนี่ยเขาชอบ แต่ว่าเขาจะเป็นไม่ค่อยกินแป้งซึ่งซึ่งซึ่งก็ดีก็บอกว่าเขาจะได้ไม่อ้วนมากตอนนี้แต่ว่าเติมเติมน้ำแกงเติมปลากรายสองรอบ เขียวหวานเป็นของโปรดเขาครับ อร่อยครับ
ครับ
ไหนทำนิ้วซิอร่อยครับ
ครับ
<laughs> หวัดดีป้าหน่อยยังหวัดดีครับ
สวัสดีครับ
หวัดดีครับ <laughs> อ่าวันนี้พาได้พามาชมแล้วเดี๋ยววันหลังจะมาให้ครบสามคนแต่ว่ามันยากเลยว่าเพราะวันของเราเสาร์อาทิตย์หยุดไงฮะของผมว่าว่างอยู่ด้วยกันก็วันเสาร์อาทิตย์ตอนนี้เขาก็ไปสอนก็นี่อยู่อยู่ด้วยกันก็ ก็จะไม่มีโอกาสมาพร้อมกัน <laughs> รบกวนพี่หน่อยฮะทำอะไรอยู่ในครัวก็เดี๋ยว เราจะอมเสร็จแล้วชะอมอร่อยมากในเกลี้ยงทุกอย่างน้ำพงน้ำพริก <laughs> ขอบคุณ ป้าหน่อยที่อุตส่าห์ออกมาจากในครัว บอกว่าไม่ได้เดี๋ยวเราจะเข้าเข้าไปในครัวเดี๋ยวเพื่อนๆครับโอกาสต่อๆไปก็มาดู พี่หน่อยก็ยินดีเผยแพร่ สูตรอะไรต่างๆน้ำพริกกะปิอ่ะอร่อยมากแล้วก็มีคนเข้าไปดูเยอะเลยอ่ะ เห็นเห็นแล้วใช่ไหมฮะแล้วผมก็ตัดเป็นช็อตสั้นๆเพื่อเขาจะเผื่อบางคนบอกว่าถ่ายยาวไปบางทีมันบวกบางคนก็ชอบดูยาวบางคนก็ชอบดูสั้นผมก็จะตัดเฉพาะเรื่องของวิธีการทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพี่หน่อยเห็นเห็นเห็นใช่ไหมฮะผมก็ตัดเป็นสั้นๆ ให้แค่หนึ่งนาทีให้เขาดูให้สำเร็จภายในหนึ่งนาที <laughs> ขอบคุณพี่หน่อยครับสวัสดีครับโดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ <laughs> อ่าโดอิ่มแล้วอ่าหวัดดีลุงลุงป้าป้า
สวัสดีครับ
มาวันนี้พามาฝากเนื้อฝากตัวฮะ สวัสดีครับลุงลุงป้าต้องคอยจับเดี๋ยวเขาก็เขากระผึบกระผับเดี๋ยวชนนู่นชนนี่
สวัสดีค่ะ
<laughs> พี่นิดสวัสดีครับอร่อยมากมัสมั่นก็อร่อยเนี่ยเพื่อนๆ ไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับโดสวัสดีครับหันให้ตรง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
วันนี้มากินร้าน ป้าหน่อยอร่อยไหม
มาหน่อย
อร่อยไหม
ครับ
อร่อยไหมอันนี้ป้านิดนะคนนี้ป้านิด
ปานิกคุณนาง
ป้านิดแล้วก็
ปานิกคุณนางสวยปะอ๋อ
แล้วก็อีกคนหนึ่งป้าหน่อย อ่ะยืนดียืนดีๆแล้วนู่นป้าอะไรถามที่ป้าชื่ออะไรครับ
นี่นี่
ป้าชื่ออะไรครับ
ตู้วะ
ป้าอะไร
ปาชิก
เขาจะเป็นคนจำแม่นบอกเขาทีหนึ่งอ่ะเขาเขาเขาจะจำหมด อ่าโดปิดคลิปปิดคลิปทำหน้าที่ฝากกด
ฝากกดไลค์กดไลค์กดใจเดินไปได้นะครับเดินไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บายบา ย เดินหวัดดีนู่นหันไปหวัดดีนู่นหวัดดีครับ
สวัสดีครับ
ครับไปครับ ไป